สุดพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะท่านก็ไปหารือร่วมกับพลตำรวจตรีพุทธิเดชบุญกระพือผู้บังคับการปอส เกี่ยวกับการแจ้งข้อหาบรรดาบอสสิบแปดคนเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งจากการพูดคุยล่าสุดนะคะมีข้อหาร่วมกันกระทำผิดฐานฟอกเงินเป็นหลักและนอกจากนี้อาจจะมีข้อหาอื่นประกอบเช่นความผิดตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนรวมไปถึงข้อหาอั้งยี่และซ่องโจรเนื่องจากว่ากลุ่มผู้ต้องหามีพฤติกรรมลักษณะขององค์กรอาชญากรรมด้วย โดยทีมสอบสวนจะมอบให้พนักงานสอบสวนเข้าไปแจ้งข้อหากับผู้ต้องหาทั้งหมดในเรือนจำคาดว่าจะสรุปข้อหาทั้งหมดที่จะแจ้งเพิ่มเติมได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ โดยชุดพนักงานสอบสวนจะประสานงานกับทีมสอบสวนที่มีตำรวจกองปราบเป็นตัวหลักในการตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วก็ทรัพย์สินของผู้ต้องหาแต่ละรายให้ได้ทั้งหลักฐานเชื่อมโยงไปสู่การกระทำความผิดฐานฟอกเงินนะคะ โดยหลังจากแจ้งข้อหาฟอกเงินแล้วทีมสอบสวนจะหารือกันอย่างใกล้ชิดกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ว่าทาง ดี เอส ไอ จะรับสำนวนไปดำเนินการต่อไหม เนื่องจากว่ามองดูแล้วเนี่ยคดี The Icon Group เข้าหลักเกณฑ์เป็นคดีพิเศษทั้งจำนวนผู้เสียหายก็มากกว่าตามที่กำหนดนะคะมูลค่าความเสียหายก็เยอะด้วยโดยตอนนี้คาดว่า ดี เอส ไอ ก็กำลังพิจารณาอยู่ค่ะ ส่วนการขยายผลไปสู่การจับกุมผู้ต้องหากลุ่มที่สองตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานและให้ชุดสืบสวนแกะรอยโดยจะต้องออกหมายเรียกหรือว่าหมายจับผู้ต้องหาในกลุ่มต่อไปแน่นอนนะคะอย่างที่ตอนนี้อีซอขยี้ข่าวออกมาบอกว่าอ้าวแล้วแม่ทีมคนนี้ทำไมไม่โดนล่ะคนนี้ก็เป็นเฮดไลน์เหมือนกันนะซึ่งท่านบอกล็อตต่อไปน่าจะต้องมีนะคะกลุ่มแม่ข่ายต่างๆรวมไปถึงกลุ่มพนักงานบริษัทบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับการลงนามในเอกสารที่มันไปมีผลทางกฎหมายอันนี้จะต้องเรียกมาแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาตรวจสอบอีกสักระยะหนึ่งนะคะ
ส่วนช่วงบ่ายค่ะ ทางคุณอิทธิเดช ธเนศวัฒนะ เป็นคนที่รวบรวมผู้เสียหายในต่างประเทศที่เกิดกับ The Icon Group เราได้นำเสนอไปว่าก่อนหน้านี้ก็มีมาให้ข้อมูลแล้วใช่ไหมคะกับผู้เสียหายต่างประเทศล่าสุดนี้ค่ะ
ค่ะ
พาผู้เสียหายชาวมาเก๊าอายุ เจ็ดสิบ ปีมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวน คุณอิทธิเดชบอกว่าผู้เสียหายชาวมาเก๊าคนนี้เนี่ย เขาได้รับการแนะนำจากผู้หญิงคนไทยที่อยู่ที่ฮ่องกงให้รู้จักกับบริษัท The Icon ทีนี้พอเห็นโฆษณาเนี่ยคือตัวผู้เสียหายชายชาวมาเก๊านี้เขาก็เห็นป้ายโฆษณาระหว่างที่เขามาเมืองไทยแล้วจากสนามบินจะไปที่พักเนี่ยเขาก็เห็นว่าเออมันก็มีโฆษณาตามป้ายต่างๆอยู่บนท้องถนนค่ะเขาก็มั่นใจว่าเออธุรกิจนี้มีตัวตนเป็นธุรกิจจริงๆนะคะไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลเลยตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิกค่ะแล้วสั่งซื้อสินค้าเพื่อจะนำไปขายที่มาเก๊ารวมมูลค่า
อืม ป้ายใหญ่ด้วย ค่ะ
สองแสนห้าหมื่น บาท โดยเขามาไทยนะคะมาอบรมกับบอสพอลด้วยผู้เสียหายบอกว่าบอสพอลพยายามแนะนำให้เขาไปชักชวนหาสมาชิกเพิ่มแต่ชายชาวมาเก๊าเขาปฏิเสธค่ะเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปหาใครยังไง อยากแค่ว่าสั่งซื้อสินค้าเพื่อไปขายเท่านั้น พอถึงวันครบกำหนดส่งสินค้า ปรากฏว่าได้สินค้าบางส่วนเท่านั้น มูลค่าไม่ถึง สองหมื่น บาทด้วย คือสั่งไป สองแสนห้าหมื่น แต่ได้ของไม่ถึง สองหมื่น นะคะ พอถามกลับมายังบริษัท บริษัทก็อ้างว่าของขายดีมากเลย สินค้าขาดตลาดค่ะ แต่จนแล้วจนเล่าผ่านไป หนึ่ง ปีนะคะ สินค้าที่รอว่าอาจจะผลิตออกมาแล้วส่งให้เขาเนี่ยยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้สินค้าที่เหลือเลย ไปฟังค่ะ
ผู้เสียหายเนี่ยเคยมีโอกาสมาอบรมกับ ส่วนกลางทีหนึ่งครับมาอบรมโดยเจอบอสใหญ่สุดนะครับอ่าครับผมแล้วก็ แล้วก็มีความสนใจเพราะเขามามาเมืองไทยบ่อยก็มีโอกาสเห็นบิลบอร์ดเห็นเห็นอะไรพวกนี้ครับก็ก็เชื่อมั่นได้รับสินค้าครับแต่ไม่ครบถ้วนครับได้รับสินค้าค่อนข้างน้อยครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสมมติจะจะต้องมี อย่างอย่างในในนี้ฮะต้องมี กาแฟร้อยถุงอย่างเงี้ยฮะอาจจะได้ไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ถุงประมาณนี้ครับจะได้ไม่ครบนะครับได้ได้น้อยกว่าครึ่งนะฮะได้ต่ำกว่าครึ่งครับครับ
แล้วได้มีการทักไปทวงไหมครับสินค้า
ได้ได้มีการทักท้วงแล้วก็ได้ติดต่อไปยังแม่ข่ายนะครับแล้วก็
เขาว่าไงครับ
ก็ ก็บอกให้รอนะครับจนจนเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นก็ไม่รู้จะรอยังไงเขาก็เลยเดินทางมามาแจ้งความครับ
คุณอิทธิเดชยังบอกด้วยนะคะว่าผู้เสียหายที่อยู่ในพื้นที่โซนเอเชียตอนนี้มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าคน ส่วนที่เป็นผู้เสียหายโซนยุโรปมีประมาณ ยี่สิบ คนรวมแล้วก็คือ สี่สิบ กว่าคน และอีกไม่กี่วันค่ะจะมีผู้เสียหายชาวอิตาลีจะเดินทางมาแจ้งความด้วย คนนี้เนี่ยเสียหายไปกว่า หนึ่งล้านบาทนะคะ
โอ้โหอยากรู้ว่าหนึ่งล้านบาทนี่คือเปิดบิลทีเดียวหรือว่าเปิดบิลหลายรอบนะคะ
อืม
ส่วนความคืบหน้าการตรวจสอบคลิปเสียงลับค่ะที่บอสพอลอ้างว่าโอ้โหมีทั้งนักร้องก็คือนักร้องเรียนเนี่ยแหละมีนักการเมืองชื่อดังมาเรียกรับเงินจากบอสพอลเรื่องนี้นะคะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านบอกว่าเบื้องต้นได้สั่งการให้พลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบประสานข้อมูลร่วมกับทางตำรวจบก.ปอท.ค่ะเพื่อตรวจสอบไฟล์ต่างๆในโทรศัพท์ของบอสพอลที่ยึดมาได้แล้วก็ทราบว่ายังอยู่ระหว่างดำเนินการด้วยนะคะ ทีนี้เมื่อนักข่าวถามว่าแล้วจะมีการเชิญตัวนักการเมืองคนดังหรือว่าบุคคลที่ถูกพาดพิงมาให้ปากคำเพื่อชี้แจงเกี่ยวกับกรณีนี้ไหม พลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ทราบพยานหลักฐานต่างๆให้แน่ชัดก่อนค่ะว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายซึ่งทาง ตำรวจนะคะกับทีมบก.ปคบเนี่ยจะประชุมเพื่อหารือแนวทางการทำงานในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
ส่วนการติดตามตัวนายเอกที่เป็นคนขับรถส่วนตัวของบอสพอลเพื่อจะไปหาว่าโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งของบอสพอลเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ ตอนนี้มีรายงานแจ้งเข้ามาแล้วว่าตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นนายเอกคนขับรถเนี่ยเข้ามามอบโทรศัพท์มือถือนะคะอีกเครื่องของบอสพอลให้กับตำรวจชุดคลี่คลายคดีแล้ว แล้วนายเอกเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้มีเจตนาไม่ได้ตั้งใจว่าจะนำโทรศัพท์เครื่องนี้ไปซ่อนนะแต่ว่าตั้งใจจะนำไปให้เลขาส่วนตัวของบอสพอลก็เจ้านายไม่อยู่ก็เอาไปส่งต่อให้เลขาไว้เพื่อดูแลรักษาแต่พอทราบว่าตำรวจต้องการมือถือเครื่องนี้นะคะเพื่อตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานก็เลยรีบมานำมาส่งมอบให้กับตำรวจทันทีซึ่งโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ค่ะเบื้องต้นนะคะตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานไว้ว่าข้อมูลภายในเครื่องนี้น่าจะมีไฟล์คลิปเสียงที่บอสพอลเคยแอบบันทึกเก็บไว้ตอนที่คุยกับบรรดานักร้องร้องเรียนนะนะแล้วก็นักการเมืองดังต่างๆที่พยายามเข้ามาเจรจาเรียกรับเงินค่าดูแลค่าทำธุรกิจต่างๆว่าเดี๋ยวเบิกทางให้เดี๋ยวเคลียร์เรื่องให้นะคะ ทางเจ้าตัวเนี่ยเคยยอมรับหมายถึงบอสพอลนะคะเคยให้ข้อมูลกับตำรวจว่าเขามีมือถือสองเครื่องจริงเครื่องหลักที่ถูกยึดไปแล้วก่อนหน้านี้เครื่องนั้นใช้สำหรับติดต่อทั่วไปส่วนเครื่องที่นายเอกคนขับรถเก็บไว้จะใช้บันทึกข้อมูลหรือกิจกรรมงานต่างๆแล้วก็ใช้เป็นเครื่องอัดเสียงด้วยเวลาที่ถูกกลุ่มคนที่บอกว่าเป็นนักร้องกับนักการเมืองดังเนี่ยโทรมาข่มขู่เรียกเงินค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบข้อมูลภายในเครื่องแล้วมีจริงนะคะไฟล์คลิปเสียงที่ว่ามานี้ก็จะถือว่านี่เป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะดอกสำคัญเลยที่จะคลี่ปมข้อเท็จจริงว่าคลิปเสียงลับเช้าต่างๆมันจริงไม่จริงนะคะว่าเสียงใครใครเรียกรับเงินบ้างใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างตอนนี้ค่ะอยู่ระหว่างให้บก.ปอท.ตรวจวิเคราะห์ข้อมูลภายในเครื่องซึ่งอาจจำเป็นต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรเพราะว่ายังไม่มีใครที่รู้รหัสแน่นอนส่วนในมือถือเจ้าตัวจะเป็นคนเดียวที่รู้รหัส
ค่ะ
คนใกล้ตัวของบอสพอลก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเปิดไม่ได้รหัสยังไม่รู้ก็เลยยังตรวจสอบข้อมูลไม่ได้ค่ะ
ซึ่ง